คือถ้าผู้ชายมาคบเราเนี่ยแล้วมันขอยืมเงินเราตลอดเลยเนี่ยมันมีอนาคตไหมคนแบบเนี้ยตัวมันเองมันยังไม่มีความรับผิดชอบเลยตัวมันเองมันยังเอาตัวไม่รอดเลยผู้ชายมาคบเรามาขอยืมเงินเราแปลว่ามันหวังเงินจากเรามันเห็นเราโง่มันจะมาเกาะเรากินมันเป็นเห็บหมาตัวผู้เข้าใจยังเพราะฉะนั้นจะมาหวังความรักอะไรจากผู้ชายแบบนี้นะสมัยก่อนเขาจะเรียกแมงดาแต่สมัยเนี้ยพี่ตั้งศัพท์ขึ้นมาใหม่ว่าเห็บหมาตัวผู้มันจะมาเกาะหนูกินมันก็เลยคบกับหนูแล้วก็ยืมเงินหนูยืมเงินหนูขอเงินหนูขอเงินหนูเพราะไม่เห็นเราโง่ไงไม่เห็นเราเป็นหมาตัวเมียเกาะง่ายสบายๆแล้วคอยดูดเลือดดูดเนื้อเออถ้ามันเป็นเห็บหมาตัวผู้มันก็จะเกาะหมาตัวเมียกินเลือดกินเนื้ออันนี้มันเป็นผู้ชายใช่ไหมมันก็เปรียบเสมือนเห็บหมามันก็มาเกาะเราขอเงินสูบเงินสูบเงินเราไปเรื่อยๆเออทำตัวน่าสงสารทำตัวอ่อนแอขอเงินจากเราเราโง่เราก็ให้มันสิแต่เราเป็นผู้หญิงฉลาดเนี่ยเราต้องรีบเลิกกับมันเลยเลิกคุยบล็อกไปเลยไปนั่งสงสารทำไมเห็บหมาเราอยากเป็นหมาเหรอหืเราเป็นคนอยู่ดีๆไม่ชอบอยากเป็นหมาให้เห็บมาเกาะเหรอเออถ้าเราฉลาดเราต้องดูออกแล้วผู้ชายขอเงินผู้ชายยืมเงินมันรักเราตรงไหนก่อนคนที่เขารักเราเนี่ยเขาจะหาเงินมาให้เราคนถ้าเขารักเราเขาจะถามเราว่าเรามีเงินใช้ไหมลำบากไหมพี่แบ่งเงินให้ใช้ไหมโอนเงินมาให้อยากกินอะไรอยากได้อะไรพาไปซื้อพาไปเลี้ยงอันนี้เขารักเราแต่ถ้ามาถึงขอเงินเรายืมเงินเราเนี่ยมันรักอะไรเราล่ะมันเห็นเราโง่ไง